พวงเพชรสี่สิบปีทีเด็ดของเขาเลยก็คือเนี่ยฮะเครื่องผัดชา
ผัดชา
เหมือนเดิม จัดจ้านไร้เทียมทาน <laughs> ผมขออนุญาตมีของมาให้พ่อด้วย ร้านเด็ดถนัดแดกครับ โอ้โหร้านพวงเพชรจังหวัดเพชรบุรีมาดูกันว่าหมูหันหม่อมถนัดแดกหรือหมูหันตามใจปรารถนานั้นจะกรอบอยู่ไหมหกชั่วโมงเราออกมาแปดโมงตอนนี้บ่ายสองก็หกชั่วโมงพอดีเลยไปหนึ่งสองสาม โอ้โหพี่ สวัสดีครับวันนี้เราจะมาทดสอบหมูดำหันตามใจปรารถนาหกชั่วโมงว่ายังกรอบอยู่ไหมเดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับที่สามร้อยยอดแถวแถวเกาะนมสาวระยะทางประมาณสองร้อยหกสิบหกกิโลเมตรระยะเวลาเดินทางอยู่ที่สี่ชั่วโมงกว่าๆสี่ชั่วโมงครึ่งแต่ระหว่างทางเราจะแวะกินข้าวด้วยอะไรด้วยจะถึงนู่นก็ประมาณหกชั่วโมงนะครับเดี๋ยววันนี้ตอนนี้เราเดินทางกันตอนแปดโมงเช้า ออกกันเลยดีกว่าไป ลุย ตอนนี้ก็เป็นเวลา สิบโมงครึ่งแล้วนะครับที่เราเดินทางออกมาจากกรุงเทพแปดโมงก็มาแวะกินข้าวเช้ากันก่อนที่ร้านพวงเพชรนะครับในตัวเมืองจังหวัดเพชรบุรีใกล้ๆกับเขาวังนี่แหละอ่ะไปสั่งกินกันเลย สวัสดีครับคุณพ่อ
ครับสวัสดีครับ
พวงเพชรสี่สิบปี
ครับสี่สิบ
สบายดีนะพ่อนะ
ครับสบายดี
เห็นบอกว่าตอนนี้นี่ปลาดุกขาด
ขาดมาสามเดือนแล้ว
สามเดือนแล้วเราก็เลยเป็นปลากระพง
ไปกระพง
คือต้องพูดว่าพวงเพชรนี่มาเนี่ยปลาดุกเนี่ยเบอร์หนึ่งมาต้องสั่งแต่ช่วงนี้อาจจะขาดนิดหน่อยแต่ก็ต้องรอหน้าฝนนะ
อ่าใช่ รอหน้าฝนให้ฝนลงหน่อย
เคยเป็นไหมเคยเป็นไหมแบบเนี้ยเคยเป็น
ไม่เคยเป็นนะ
เพิ่งมาเป็นปีเนี้ยนะ
แต่ค่ะปีนี้เราเข้าใจว่าจะเป็นระบบน้ำเสียซึ่งโรงงานปล่อยมาเนี่ย
อ๋อ
เพราะหน้านี้มันหน้าแล้ง
ครับ
พอปล่อยมาแล้วเนี่ยมันไม่มีน้ำฝนช่วย
ปลาดุกมันก็ถอยไปอยู่ลึกๆงั้นนี่วันนี้ผมก็เลยนี่ฮะต้องสั่งปลากระพง
มันก็ไปอยู่ลึกหมด ปลากระพงเออ
ที่ร้านก็มีปลากระพง
แต่ว่ากระพงก็อร่อยนะ
อ่าเดี๋ยวผมต้องลองหน่อยพ่อเพราะว่าปลาดุกนี่ผมเคยกินแล้วแล้วกินบ่อยด้วยทีเด็ดของเขาเลยก็คือเนี่ยฮะเครื่องผัดชา
อ่าต้องลอง ผัดชา
คือมาที่นี่นี่ต้องไม่พลาดเลยบอกว่ากระพงก็แพงกว่าปลาดุกอีกต้นทุน
ก็ แพงไปแพงอีกโลละร้อย
แต่ก็ขายราคาเดิม
ราคาเดิม
จานละสองร้อยแปดสิบบาท
ราคาเท่าเท่ากัน
อ่า อืม กระพงก็อร่อยในแบบของกระพงแต่ถ้าสุดยอดจริงๆก็ต้องเป็นปลาดุกทะเล
ครับ
ของที่นี่แต่ว่าเมนูอื่นนี่ไม่ต้องห่วง เหมือนเดิม จัดจ้านไร้เทียมทาน แล้วก็อันนี้ผักโป๊ยเซียน
ครับโป๊ยเซียนโป๊ยเซียนกับผัดฉ่านี่ต้องคู่กัน
คู่ อ้าวเพราะว่า
เพราะโป๊ยเซียนมันจืด
มันเผ็ดไง เออมีสารพัดอาหารทะเลโอ้ยโอ้โหโดนกระพงเข้าไปนี่ก็เอาเรื่องนะพ่อนะเหมือนเดิมเลย
เผ็ดนะฮะ
ความจัดจ้านเหมือนเดิม
เพราะมันเป็นพริกกะเหรี่ยงไงฮะ
อืม พริกหน้าร้อนก็แพงอีก
โอ้ยตอนนี้ลงมาหน่อยเนี่ยเหลือสามร้อยหน้าแล้งแพงพอหน้าฝนถูกพอปลายฝนแพง
อืม อืม อืม
น้ำท่วม
อืม
ผักตายอีก
ขาหมูลมควัน
ขาหมูลมไฟยำ
ยำ
เออ
แหมสไลด์มา
พวกขี้เหล้าเท่านั้นถึงจะสั่ง
อ่ะ สไลด์มาบางๆนะ
เออ
อืม
พวกขี้เหล้า
อืมอืมมันก็อร่อย
ตอนนี้ก็
นี่หมึกหมึกกล้วยนะพ่อนะ
หมึกกล้วยฮะ
หมึกกล้วยนี่หมึกอ่าวไทย
อ่าหมึกตอนนี้ก็แพงหูฉี่เลย
นะครับ อ้าวนี่มันหมึกสดไง
หมึกสด
แต่ถ้าไอ้พวกตัวใหญ่ๆหนาๆเนี่ยไอ้พวกนั้นน่ะเขาเรียกหมึกอินโดมันก็จะจืดๆหน่อยแต่เนี่ยพอเป็นหมึกอ่าวไทยแล้วเนี่ยความหวาน
อ่า
ความกรอบความสดมันยังมีอยู่เยอะ
ลองชิมหอยผัดฉ่าหอยเสียบ
ครับพ่อ
ซึ่งมี
นี่ก็อร่อย หอยเสียบเนี่ยนะพ่อนะเขาเรียกหอยเสียบ
อ่าใช่ไหมหอยเสียบ
อืมผักโหระพา
ผัดโหระพาเลย
อืม
หอยเสียบ
ทุกจานเท่าไหร่เนี่ยพ่อ
สองร้อยแปดสิบสองร้อยแปดสิบ
อืมวันนี้ผ่านมาตรงนี้แล้วก็มาแวะกินข้าวหลายครั้งแล้ววันนี้ผมขออนุญาตมีของมาให้พ่อด้วยอีกหนึ่งที่ที่ผมชอบนะครับแล้วก็ติดใจมากร้านเด็ดถนัดแดกครับ
โอ้
โอ้โหร้านพวงเพชรจังหวัดเพชรบุรีเอาไว้แบบว่าให้ เอฟ ซี หม่อมถนัดแดกเนี่ยได้มาลองกินผ่านไปผ่านมาก็ลองแวะดูนะครับร้านเด็ดถนัดแดก ให้คุณพ่อครับ
ครับ ขอบคุณมาก
<laughs> เอาไว้ครับพี่ ขอบคุณพ่อมากนะครับที่ทำอาหารอร่อยๆ
ครับ
ให้พวกเราได้กินนะครับขอให้คุณพ่อมีสุขภาพแข็งแรงนะครับ
ครับครับขอบคุณมากเลยขอบคุณมากเลย
ครับครับสวัสดีครับ ไปเดี๋ยวเรากินเสร็จแล้วเดี๋ยวเดินทางกันต่อครับไป เอาละครับมาถึงที่หัวหินแล้วนะครับตอนนี้ก็มาแวะกินขนมกันหน่อยที่ร้านตะโก้เสวยนะครับเบญจพงษ์หัวหินเป็นตะโก้เก่าแก่ดั้งเดิม อืม หอมอร่อย อืม กินข้าวไปแล้วที่พวงเพชรแล้วก็มาล่อตะโก้ต่อที่หัวหิน คราวนี้เราก็ไปเดินเล่นแถวนี้ประมาณไหนบ่ายโมง ก็จะออกไปที่สามร้อยยอดนะครับก็จะไปถึงนู่นก็ประมาณบ่ายสองก็พอดีหกชั่วโมงที่หมูหันของเราเดินทางมานะฮะไป นั่งกินกาแฟต่อ บ่ายโมงค่อยออกเว้ย อีกหนึ่งหวานที่แวะแดกนะครับก็คือร้านข้าวเหนียวมะม่วงป้าเจือหัวหิน ก็ โอเอโอเอไปก็ บ่ายโมงเราจะออกจากที่นี่นะครับที่หัวหินแล้วก็ เดินทางไปที่สามร้อยยอดเนี่ย ให้ประมาณหนึ่งชั่วโมงก็น่าจะถึงสักบ่ายสอง ถึงสักบ่ายสองพอดีพอดี แดกข้าวเผ็ดไปแล้วเจอหวานหวานหวานทั้งคู่เลย เอา ขอกาแฟสักน้ำได้ไหม
ได้ได้ เวลาเยอะ
ถ่วงเวลาไว้ให้มันถึงบ่ายสองก็คือหกชั่วโมงนั่นแหละนั่นแหละไป เดินทางต่อ เอาละครับตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายสองโมงแล้วนะครับเราก็มาถึงอยู่ที่สามร้อยยอดแล้วนะฮะข้างหลังผมนี่ก็คือเกาะนมสาวนะครับแล้วก็นี่เป็นชายหาดสามร้อยยอดนะครับ เราก็ จะมาดูกันว่าหมูหันหม่อมถนัดแดกหรือหมูหันตามใจปรารถนานั้นจะกรอบอยู่ไหมหกชั่วโมงเราออกมาแปดโมงตอนนี้บ่ายสองก็หกชั่วโมงพอดีเลยไป ลุยกันเลย จะได้รู้ว่าเป็นยังไง เอาละครับสักขีพยานในวันนี้พี่ชายกลางสวัสดีครับ
โอ้สวัสดีครับ
โอ้โห
นี่
เป็นไงฮะ
เห็นแพ็กเกจนี่จำได้เลยนะครับ
อ่าพรีเมียมไหมล่ะพี่
โอ้โหสุดยอด
สุดยอดไหมตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายสองโมง
สองโมงหกนาทีแล้วครับ
สองโมงหกนาทีนะฮะนี่เวลาใน iPhone งั้นหลอกลวงกันไม่ได้ ออกมาตอนสองโมงเช้าตอนนี้บ่ายสอง
<laughs> มาเรื่อยๆฮะ
หกชั่วโมงก็แวะแดกตลอดทางเลยครับ
<laughs>
ยังไม่ได้หยุดกระเพาะเลยครับพี่พี่ชายกลางเคยไปกินที่ร้านผมแล้ว
อ่า
ตอนนั้นไปกินที่ร้านเป็นไงจำความรู้สึกได้ไหม
จำได้ก็กรอบตั้งแต่แรกเลยนะแล้วเรานั่งคุยอยู่วันนั้นนะประมาณสี่ชั่วโมง
อยู่ในแอร์ห้องแอร์
แล้วก็มากินกันต่ออีกอยู่ในแอร์ด้วยแอร์ลมมาแบบเย็นไข่สั่นนะอ่านั่งขี้มาอีกทีก็ยังกรอบยังแบบเฮ้ยพี่ยังกรอบอยู่เหรอบอกกรอบแล้วผมก็ใส่ปากไปอีกคันหนึ่ง
อ่า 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 อ่า
ก็ยังกรอบอยู่แต่คราวนี้มาในแพ็กเกจส่งทั่วไป
ส่งเป็น เดลิเวอรี่
อ่า
เคยทดสอบมาแล้วสองครั้งสี่ชั่วโมงก็โอเคในระดับหนึ่งอาจจะ drop ลงมาสัก สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อือฮึ
แต่วันนี้หกชั่วโมงผมก็อยากพิสูจน์เหมือนกันเพราะนั้นอยากให้พี่ชัยกลางเป็นสักขีพยานให้หน่อยพูดเอาตามความจริงเพราะผมไม่เคยอวยของตัวเองก็ไม่เคยอวยอยู่แล้ว
หกชั่วโมง <laughs> ผมผมก็ไม่ค่อยอวยใครนะ
ดีก็คือ ดีก็เคยดีก็ดีไม่ดีก็เราได้แก้ไข
<laughs> อ่าครับ
มันไม่ได้ก็คือไม่ได้แค่นั้นเองแต่ถ้าวันนี้มันผ่านหกชั่วโมงครั้งหน้าเอาแปดเลย
ฮะ ข้างหน้าลองแปดไปไกลกว่านี้หน่อย
ลอง ไปไกลกว่านี้อีกและในแพ็กเกจแบบนี้เดี๋ยวจะดูที่มันจะสู้ได้ไหม
โอ้โห
เอาเลยไหมพี่
แต่แพ็กเกจเขาสวยงามจริงนะครับของเจ้านี้
เอาไหมเอาไหม ก่อนก่อนอื่นก็ปลดล็อกก่อนฮะพี่ชัยกลางยังไม่เคยกินแบบ เดลิเวอรี่
ยังครับ
นี่ แพ็กเกจจิ้งเราเครื่องเคียงแล้วก็นี่กล่องหมู
อืม
อ้าวอันนี้เป็นเคทองนี่ฮะเป็นทอง
โอ้โห
เงาแวบ
คือออกแบบดี
อ้าว แพ็กเกจจิ้งที่เป็นของคู่เคียงเนี่ย
มีจานมาให้ด้วยนะ
มีครบก็ปิกนิกเลยไงก็ไม่ต้องไปรบกวนใคร
อ๋อ สภาพพร้อมรบครับ
อ่าสั่งมาปุ๊บมีพร้อมรบสไลด์ออกเอ๊บ
อ๋อ
นี่
คุณหน้าคุณตา
อันนี้นี่นี่เดี๋ยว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 วิธีการนี้พี่
สีสวยสีสวย อ๋อ
เป็นถาดได้ด้วยดึงแค่นี้ฮะดึงขึ้นฮะพี่ดึงขึ้นสะกิดนิดเดียว นี่ ปึ๊บนี่เป็นถาดเลย
อ๋อ
ไม่ต้องพึ่งใครไม่ต้องอาศัยจานไม่ต้องไปอาศัยอะไรใครเลย
เออ ไม่ต้องเอียงให้ดูเลยครับตอนนี้เห็นหมดแล้ว
พร้อม พร้อมแดกพี่อ้าวเฮ้ย
<laughs>
ถุงปิ้วนี่ก็เป็นคู่เคียงนะฮะก็มีมาครบเหมือนเดิมนี่พี่ชายเรามีน้ำจิ้มมาด้วยนะฮะ น้ำจิ้มก็เหมือนที่ร้านเลยนะครับแล้วก็กรรไกร
อืม ให้กรรไกรด้วย
ให้กรรไกรด้วย
โอ้โห
ตัดนะตัดเอา แล้วก็มีคัมภีร์ให้ด้วย
นี่
สตอรี่เรื่องราวหมูเราแล้วก็
วิธีกิน
วิธีแดกว่าส่วนไหนก่อนนะฮะแล้วก็วิธีอุ่นเผื่อบางคนอยากกินร้อนก็สามารถเอาไปอุ่นได้เลยก็มีแบบหม้อทอดไร้น้ำมัน
อืม อ่า หม้อลมร้อน
หม้อลมร้อนก็มีนะครับไอ้พวกเตาต้งเตาติ้งได้หมดยกเว้นไมโครเวฟอะไรที่มันแห้งๆอบแห้งได้
อ่า
ได้หมดเลย นี่มีถุงมือให้ด้วย
นี่ <laughs> อ่าใช่
เอาเอาไว้ไว้กินไง เอาไว้ตัดจะได้แบบไม่ปนเปื้อนอะไรเงี้ยก็คิดแทนให้หมดพร้อมยัง
พร้อมครับ
มากินส่วน เอ ก่อนนะฮะก็คือส่วนหลังและท้อง โอ้โห อุ้ย เฮ้ย
โอ้
เสียงมีเว้ยพี่ชาย
นึกว่าตัดถุงฮานามิกรวบกรวบ
เสียงมี โอ้โห เอาเฮ้ยเฮ้ยลม ลมแรงเดี๋ยวเอาไว้เอาไว้ก่อนนี่จะบอกว่าลมมันแรงจริงๆเอาส่วนนี้ก่อนส่วน
ลมแรงลม
เอ ที่แนะนำให้กินก่อน เป็นส่วนที่เป็นเกล็ดเม็ดละเอียดแล้วก็กรอบฟูเดี๋ยวให้พี่ชายลอง
ผมจำได้เขา
ดูซิว่าจะกรอบไหม นี่ซอสอะไรเราพร้อมเรียบร้อย
เครื่อง
เหมือนเดิมนะฮะอยู่ที่ว่าอ่ะจะกรอบแล้วก็ฉ่ำอยู่ไหมอ่ะพี่ชายเอาก่อนเลย
ทา
เฮ้ย เฮ้ย
ได้ยินเสียงไหมครับ อืม
เฮ้ย
อืม
อืมอืมพี่
นี่ยังไม่จิ้มอะไรนะครับอร่อยอร่อยเหมือนเดิม
ความกรอบเป็นไงพี่
ยังกรวบอยู่ครับ
มันกรอบอยู่
หกชั่วโมงยังกรวบอยู่
ผมว่า drop ไปสักยี่สิบเปอร์เซ็นต์
นิดเดียว
นี่เหรอไม่เยอะ
อืม
ได้อยู่นะเนี่ย
ได้เลยนะครับไม่ได้อยู่
อืม
<laughs> อืม
อืม เฮ้ย
เครื่องหมักเขานะน้ำจิ้มเหงาอะ
ผมว่าขาดแค่ความร้อน
อ่ะใช่กินที่ร้านเนี่ยวางปุ๊บแล้วกินเลยเนี่ย
อืม
ร้อนด้วย
อ่า
กรอบด้วย
อืม
นี่มันเย็น
อืม
เพราะว่าเดินทางมาหกชั่วโมงในรถด้วย
ครับ ธรรมดาแต่มันกรอบนี่สิมหัศจรรย์
วางปุ๊บมา
กรอบทั้งหก
วางปุ๊บแล้วเปิดเลย
กรอบทั้งหกชั่วโมงนี่ถือว่ายากไหมพี่
ยากมากครับ
เพราะว่าอะไรหมูหันนี่ปกติ
ชั่วโมงเดียว
ก็เหนียวละ
ต้องไปพึ่งไฟอีกแล้ว
ผ่านไหมอย่างนี้ผ่านไหมให้ผ่านไหม
โอ้สามผ่านเลย
ผ่านผ่านเลยมีอยู่สองคนพี่สองผ่านก็พอ
มาสองผ่านอ้าวไม่มีเหรอ
สองผ่านพอนะ ไม่มีใครมาด้วย ไม่มีใครมาด้วยเพราะว่าไก่เขาบอกเดี๋ยวยังไม่จบอันนี้คือส่วน A ส่วน A ผ่านแล้วเรามาลองส่วน
อืม
B หน่อยส่วน B คือส่วนแผงคออ้าวเห็นไหมลมแรงไหมล่ะ
<laughs>
โอ้เจ้าที่เจ้าทางสงสัยอยากกินใครจะซื้อไปถวายก็ได้นะเพราะเดี๋ยวนี้เขาก็ซื้อไปทำบุญกันเยอะอีกอย่างหนึ่งเขาซื้อกันไปเนี่ยบางคนเขาก็ไปไหว้เจ้าที่ไปไหว้อะไร
เอ้า นี่กำลังเข้าเชงเม้งพอดีเลยนะ
อ่าใช่
สั่งได้เลยนะครับเนี่ยไปไปไหว้ในเจ้าที่ยิ้มเลย
สบายเลย อ้าวพี่อันนี้ก็เป็นส่วน B ต้องบอกว่าส่วนเนี้ยไขมันจะหนาหน่อยแต่หนังก็จะหนาตามมาด้วยเนื้อก็จะเยอะขึ้นมาเหมือนกันอันเนี้ย
อืม โอ้โห
มันเป็นส่วนที่อยากให้พี่จิ้มกับซอสยูสุเพราะว่ามันจะตัดเลี่ยนได้ดีนะฮะ
อืม ยูสุนี่เขาก็คิดเองนะครับคนนี้
<laughs>
และเข้าท่ามากๆด้วย
เออ
เป็นเรือเลยล่ะต้องเข้าท่า
อ่า
โอ้
เป็นไงพี่
อืม
ยังกรอบอยู่ไหม
กรอบกรอบเลยหลัง
กรอบเลยนะมาผมมั่ง
แล้วก็เนื้อก็ยัง
อืมอืมเฮ้ย
อืม
เฮ้ยก็โอเคนะ
โอเคมากเลยแล้วครับ <laughs> แปดชั่วโมงต้องมีมาแล้วต้องมีการทดสอบแปดชั่วโมงแล้ว
จริงเหรอ
อ้าวหกชั่วโมงยังกรอบอยู่เลย
เออพี่ชายเอาความรู้สึกส่วนตัวเลยนะคิดว่ามันอยู่ได้ถึงกี่ชั่วโมงจากความกรอบแค่นี้
ผมว่าไปถึงหาดใหญ่ได้อะขับรถซื้อจากกรุงเทพไปเนี่ยไปหาดใหญ่ได้เลยสิบชั่วโมง
สิบชั่วโมงเลยเหรอ
ก็หกชั่วโมงยังแบบเหมือนเดิม
อืม
นะผิดแต่แค่ว่าไม่มีความร้อนเท่านั้น
ความร้อนมันหายไปแน่นอนเพราะว่ามันต้องถามผมนะผมว่าเอาไปอุ่นอีกนิดนึงก็ได้หรือถ้ากินอย่างเงี้ยคือเป็นแบบปาร์ตี้ถ้าปาร์ตี้เนี่ยเอามานั่งกินริมทะเล
อืม ใช่ โอ้สบายเลยเนี่ย
เอามาอย่างเงี้ยแล้วแบบมันพร้อมอ่ะพี่ฮะ
เอาเอาแผงนี้เลยเหรอ
อย่างนี้เลยฮะ
โอ้โห
ต้องกรวบนะฮะพี่แถวนี้นะฮะแถวนี้นะฮะนี่แถว
ดูจากสภาพหนังแล้ว
น่องเลยฮะ
กรวบแน่นอน
น่องเลยฮะนี่
เอามามามา
นี่เราแดกกันคนละขาเลยนะครับ
จัดไปครับ
หมูเนี่ยถามพี่ชายก่อนหมูอย่างเงี้ยก่อนหันย่างหันเนี่ยน้ำหนักห้ากิโลแต่พอเรามาเอากระดูกออกเอาเครื่องในออกเนี่ยมันจะเหลือประมาณสองโลสองโลห้า
อืม อ่า
ถือว่าเล็กไหม
ไม่เล็กแล้วนะเพราะว่าน้ำหนักของพวกนี้เป็นน้ำหนักส่วนเกินเปล่าๆของนะ
อ่า อืม
เอาเลาะเหลือแต่เนื้อมาอย่างเงี้ย
อืม
มีกระดูกแค่ไม่เกินสิบเปอร์เซ็นต์ในตัวเนี้ย
ใช่มีแค่ตรงกะโหลก
อ่าหน่อยหนึ่ง
กับมีตรงขาหลังนิดหน่อย
โหแต่บั้นท้ายมันนี่หนังอย่างเงี้ยหนังอย่างเงี้ย
นะ แน่นนะ แน่นนะ ดูดิโอ้โห
โอ้โห
อันนี้จะบอกว่าไงดีพี่
ผมว่าของใครจะดังกว่ากันดีกว่า <laughs>
อ่ามาอ ยู่ที่ว่าใครจะคำใหญ่กว่ากัน
เอางั้นเลยเหรอ
เอาเลยหนึ่งสองสามอือหือ
อืม
โอ้โหพี่มันกรอบเยอะเลยมันกรอบเยอะ
ตอนนี้บอกแล้วว่าเต็มกล้วมจริงๆกล้วมกล้วมเลย
อืม คือต้องบอกว่ามันเป็นวิธีการทำหนังให้มันเป็นเกล็ด
อืม
มันเลยกรอบแบบฟูมันเลยอยู่ได้นานคือถ้าเป็นหนังเรียบเนี่ยอาจจะอยู่ได้น้อยกว่านี้แต่ไม่ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะเดี๋ยวจะหาว่าไปว่าของคนที่อื่นไม่ให้แต่ละคนแต่ละสูตรแต่ละร้านมีเอกลักษณ์ของตัวเองเลือกกินเอานะฮะแต่ผมชอบแบบนี้แล้วผมก็อยากทดลองว่ามันจะไปสุดได้กี่ชั่วโมง
อืม อืม ผมทายว่าสิบ
อ่ะพี่ทายว่าสิบเดี๋ยวข้างหน้าไปแปดชั่วโมงดีกว่า
อ่าแปดก่อนก็ได้ครับ
แปดก่อนเลยแล้วเดี๋ยวไปต่อด้วยสิบถ้ามันยังไหวอยู่นะ
อืม
อ่าโอ้โหแต่มันก็
ก็แต่หกโมงกรอบได้ขนาดนี้แปดเด็กๆเลย
เหรอแล้วเดี๋ยวนี้มีอะไรรู้ไหม
อืม อืม
มี Suckling Pig Mobile Catering ด้วย
อืม
เป็นรถหันหมูเคลื่อนที่
ทำแล้วเหรอ
เสร็จแล้วครับ
โอ้โห
ไปหันได้ที่หน้างานเลยงานบวชงานแต่งงานโกนงานสังสรรค์งานบุญไปได้ถึงบ้านเลย
นั่นเป็นไงล่ะ
ไปได้ถึงหน้างานเลยนะฮะ
ผมบอกแล้วคนเนี้ยอีกหน่อยเนี่ยคุณจับตาดูไว้
<laughs>
คุณจับตาดูไว้ครับ
รับงานทั่วประเทศด้วย
โอ้โห
ไปถึงที่คณิตได้ร้อนเลยฮะหันหมูนอกสถานที่ อือหือ อืม
อร่อยจริงนะ
อืม
ไม่ได้พูดเล่น ไม่อวยใครทั้งนั้นนะ
อืม อืม
ตอนนี้ก็รู้จักกันมานานครับ
ครับ
เราคุยกันตรงๆง่ายๆ
ไม่ไม่เคยไม่อวยกัน
อืม
เราต้องช่วยเหลือกันก็คือแนะนำกันดีกว่า
ใช่ครับ
นะ
ใช้คำว่าแนะนำกันดีกว่า
แต่ผมว่าส่วนนี้มันจะเหนียวเหนียวหน่อยส่วนขาเนี่ยส่วนขา
มันโค้งนะฮะโค้งแต่ตัวแผงข้างบนนี่
อืม อ่าตัวแผงได้แต่ว่าช่วงเนี้ยช่วงช่วงขาที่มันโค้งๆเนี่ย
โคตรกรอบ อืม
ไม่ไม่ค่อยกรอบละอันนี้ก็พูดกันตรงๆอยู่ดี
อ่าใช่ครับ
เอามาพี่ลองซีฟู้ด
แต่ถ้าโดนโดน โดนไฟจากเตาอบนิดเดียวเนี่ยรับรอง
เรียบร้อยโอ้กลับมาเหมือนเดิม
โอ้โห
เขาเรียกว่าฟื้นฟู
มาเลยครับอย่างนั้นนะฮานามิหลบอืม
นี่เราแหวกหมูทะเลนะพี่นะ
<laughs>
ปกติมีแต่ผีทะเล วันนี้หมูทะเลพี่ดูดิโอ้โหลมนี่ตึงมาก
ตึง ตึงจริงครับ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปหัวก่อนพี่
เอาหัว
อืมเดี๋ยวเต้เพิ่งไป
หน้ากากหมูหน้ากากหมู
อืมเดี๋ยวลองหัวหน่อย ว่ายังอยู่ไหม เออ
<laughs>
อ้าวพี่
โอ้ติดหูมาด้วย
ไม่ไม่ต้องกินหูก็ได้พี่เอาเอาเอาแค่ไอ้นี่มันพอ
อ้าวนี่ไงกรอบมาแล้วนะ
อ้าวได้เลยพี่
นี่ไงกรอบมาแล้ว
เอาเลย อ่ะ อืม
อืม
เอานี่ได้อยู่
อืม
อันนี้โอเคยกเว้นขายกเว้นส่วนน่องแค่นั้นเองนอกนั้นโอเคก็เอาไปอุ่นดีกว่า
เอาเกรียบกุ้งเลย อืม ใช่นิดนึง
ส่วนนี้ก็ตัดกินแค่นี้ส่วนสะโพกเนี่ยส่วนซีเนี่ยเอาไปอุ่นอุ่นในอุณหภูมิที่เราบอกไว้รับรองว่ากลับมาฟูเหมือนเดิม
อืม โอ้โห
เดี๋ยวครั้งหน้าแปดชั่วโมงไปที่ไหนรอดูแล้วเดี๋ยวผมจะเอาเครื่องอุ่นไปอุ่นโชว์ให้ดูด้วยอ่ะ
อ่าใช่ใช่ใช่
กลับมาฟื้นฟูให้ดูเลยว่ามันจะเป็นยังไงอ้าวไปแล้วครับขอบคุณครับพี่ชาย
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
อืมสุดยอด อ้าวอันนี้เป็นเบื้องหลังที่เราถ่ายคลิปนี้เสร็จก็เป็นแปดชั่วโมงนะพี่นะ
อ่าใช่ครับ
หมูหันเราตอนนี้คือสี่โมงเย็นใช่ไหมพี่ชาย
เรามานั่งกินข้าวใจเย็นไปเรียบร้อย
อ่านั่งกินข้าวร้านใจเย็นแล้วก็ลองเอาหมูหันของเรามาเทสดูอีกทีสิแปดชั่วโมงจะเป็นยังไงอ้าวพี่ชายดูสิกรอบจริงหรือเปล่า
อืม
โหอันเบลเลอร์เลยอะ
อันนี้
โหยังกรอบอยู่นะคะเนี่ย กรอบจริงอยู่ค่ะ
กรอบได้ไหม
อร่อยด้วยค่ะสุดยอด
กินให้หมดก่อนสิค่อยพูดเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยอวยเอาเรื่องจริงก่อน
กรอบอยู่ค่ะกรอบกรอบ
กรอบไหม มันแค่เย็นไปหน่อยเนาะ
ค่ะ
เออถ้าอุ่นหน่อยดีเลย
<laughs> ใช่ครับโอ้
พี่ชายลองหน่อย
นี่
เราอบเราก็มีแงนอันนั้นอบได้ป่ะ
อืม
เฮ้ย
ลูก
เฮ้ยเสียงดังกรบเลยนะ
อืม <laughs> ได้ยินเสียงไหม
อันกลมอ่ะ เราอบอันกลมไม่ได้ป่ะ
เฮ้ยแปดชั่วโมงอ่ะผมบอกแล้วผมถ่ายไว้สิบชั่วโมง
งั้นเดี๋ยวผมเอาสิบชั่วโมงเลยคลิปหน้า
อืม
ไม่ต้องแปดแล้วข้ามแปดแม่งเลยดีกว่า
ไม่ต้อง
ชั่วโมงเลยดีกว่า
อืม
เอาไป
อืม
เปิดมา YouTube ไม่รู้จะดูรายการอะไรมาดูนี่ มีพิธีกรน่ารักตัวอ้วนและแถมมีแกมันอ้วนพีจะแดกขนมจะแดกลูกอมจะแดกโกโก้ก็ยังมี จะแดกอะไรแล้วเขาจะพาไปลอง คติของเขาคือยอมพุงแตกและดีกว่าแดกไม่เป็น จะแดกอันนู้นจะแดกอันนี้จะแดกเข้าไปไม่ใจเย็นน้ำจิ้มซีฟู้ดผสมวาซาบิวาซาบยังไงครับ แดกแมงเข้าไปขึ้นสมองเลยซาดกับหม่อมถนัดแดก